บัดนี้ โอ้ย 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 บัดนี้เพิ่นว่าโลกาบุญย้อนคนบุญเริ่มหมอเมนมือถือสากปากถือศีลคุณจำพวกมูนี่ มันมีแท้ อยู่สู่มุม แม้แต่พระยังนั่งกุมเหนื่อยนายหัวใจถอนย้อนพระธรรมคำสอนหากบอกพลังคือกี สอนทางดีโยมลบเลี่ยงหาแนวเถียงหลวงพ่อใหญ่หมู่เด็กน้อยรุ่นไม่บาปหรือบุญบ่หู มันบืนสู่ผู้ใหญ่ เฮา ในยุคนี้เอลาเจ้าเว้ากันอย่างแฟนแฟนศาสนาคลอนแคลนย้อนหมู่มันมาพลานลม พระที่เฮาเคยกบ บูสาว่าย่อ ยิ่ง เรื่องพระจริงขอนอบน้อมพระปลอมนั้นกว่าลาย แท้หัวโลนแล้วก็ได้เอาผ้าห่มมาคลุมเหลืองบ่ได้เครื่องหมองมัวเที่ยวตัวชาวบ้าน อันคุณเฮากะสำคัญนอทานท่านเห็นสงองค์แปลกหนาพากันเบิดแท้แล ไปขอแท้ตั้งแต่หวย หลวงตาเท่าวัดบ้านนั่นได้ฉันแต่กล้วยใบหวยบ่เป็นคือเขาญาติโยมเลยบางเบาบอกคอยมาจาด้วย พระใบหวยมาได้ แต่แดดไกลใจตักต่อไปนั่งกราบพ่อบอขอแท้ตั้งแต่เบอร์ ขันผูกถึกนันเดอคนก็เฮอไปบูซาขันงวดใดผิดมากกะดาส่งองค์เจ้า มันจริงคือผมว่าโอ ลองตรองเอาเดอยา แม่ขนาดพิษกับจานบวชมาแล้วแท้แท้เหียนมาแล้วแท้แท้ ยังทำแย่เฮ้ยบ่อยู่คอง ทำตัวบ่ถูกต้องให้เป็นอย่างในทางดีเป็นจานสังกะสีสัวดีบ่มีหู หน้าอดสู้อดเศร้าใจคนเฮานับมืออวยปวดหาบาปกราบหาหวยมีกันอยู่สุบานบันไดทานจังสีเศร้า ผมพรใช้เป็นผู้เว้าเจ้านั้นว่าจริงไหมท่านโดนภัยอย่ามาเครื่องเรื่องจริงจังมาตาน มาพากันแปลงบ้าน แปลงเมืองให้เฮืองหุง อย่ามัวเอาแต่มุง โอ้ยโกยเขา ใส่ แต่โต นั่นละดาสาธาเอ่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ยนา แล้วเด้อเนี่ยแม่เพิ่นว่าสองพันหาลูกกาสิไหววัน ละอละหันเพิ่นเพ่ง ได้เล็งจองแบนสองยาน และในปีนั้นบ้านเมืองเริ่มสถานหลายอย่างมาผันแปร และเป็นงองอแงแงสี่เปลี่ยนแปร หลายมุม ด้านเอ่ย และผีจะกินเมืองบ้านคนจนจนอยากเข้าป่าและพวกนายทุนพอข้าเขาตี หน้าสำยักงาน และจำได้บ่ในปีนั้นสามทรราชอยากพากันเขมือบบานหาทางอ่านและทางคิด และทุจริตเงินทองสิ่งสัวมองเออเอเข้ามากลัวเออ ละมวนศัตรูเข้ามามัวเมืองไทยจนไหววัน ละสาธุดือ ละสาธุดือเดชะบุญวานันโอยเมืองบ้านเออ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 บ่สันคลอน ละคือหลายดีเพจพ้นท้องได้ฟังคำหอนหอนมาผ่านกระแสหู บอกว่าทีมงานพัง ทานผู้ฟังอย่าไปเออเอยเชื่อ เออเอย ละไผมาเบื่อมาเว้าตามแต่เขาถอดื้อยา ละขอบอกพอสัทธา ละขอบอกแม่สัทธา เพชรพ้นท้องเด้อแม่ป่ายังลอยหนาบ่หังหายเฮ้ย กาลสินยังมีซื้อขึ้นป้ายบ่หายจากวงการ และยังปรับปรุงผลงานด้านแสดงให้แสง โคง ละซื้อเสียงยังดังปงแถวหิมโขงคนยังสาง ละทั้งอีสานเด้อแม่ป้าเอ้ยแฟนยังหล่น จนสนามสาวคนงามเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ลันนาม สิบนิ้วกราบคารวะบรรดามิรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ โอ้ยน้ำของผู้ขากับบ่อื่นบ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่บุญผู้ใหญ่บุญ
เออขันซื้อว่าผู้ใหญ่บุญนั่นก็ให้สมซื้อแน่เฒ่าอย่าสิมีแต่ว่าซื้อหลายใจบ่มีบุญ
โอ้ย คอยกระบุญปานนี่ละ บุญบ่บุญเจ้ากระเบิงเอาที่คอยเลี้ยงเจ้านี่อ้วนท้วนสมบูรณ์คักปานนี่
เออคัก คันซื้อว่าบุญนั่นย่ามลูกย่ามหลานบ้านเมืองเขามาขอท่านหรือบ้านเมืองเพิ่นเป็นบุญเป็นท่านกะยาสิให้มีแต่แม่เฒ่าแพงเป็นผู้ออกซื้อหลายอันผู้ใหญ่บ้านบุญนั่นก็ให้มีซื้อน้ำเพิ่นมีซื้อให้ปรากฏมียอดให้ออกไล่น้ำเพิ่นแน่เฒ่าบุญ
เดี๋ยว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  ตายสิคือบ่ไปบวชเป็นเมสซี่พุ่นขันสิมาเถียงไงมันก็ไม่ผัวอยู่จังสิมานี่มานี่
เอาเขา เขาบ่ได้จมได้ล่ะเฒ่า
มานี่เจ้านี่โอ้ยเว้ย
โอ้ยจะแม่นข่อยอุกข่อยอ้างน้ำผัว ข้าสันเพิ่นสิว่าเป็นแม่ทัพบ่เฒ่าบุญข่อยก็ขอโทษเจ้ากันว่าข้าเจ้าบ่เคยว่าพอทัพ
ก็หูอยู่ดอกแม่ทัพน่ะเจ้าเจ้าเคยทับให้ข่อยบ่มีแต่ข่อยขืนทับเจ้า
อาอย่าเว้าความจริงออกมาเป็นพ่อตาเขาวัดเขาว่าแล้วอย่ามาเว้าจังสิ
เฮ้ย ทับบาดใดกูว่าแม่นอัน
จักมันอีหยัง
เขียดกับปาด
บ่สมซื่อว่าบุญจักเทื่อ
มีหมองกินน้อยหลาเนาะ
บ้านเพิ่นก่อบุญก่อท่าน
เอาจังซี เฒ่าแพ้เอ้ย
เขาบ่ไว้หน้าใส่เจ้าดอกข่อยสั่ง
เออขันคืนว่าเจ้าของเป็นปิ้งปลาก็เอาอวยขางใส่กูโลด
เอากะเว้าเจ้ากะเว้าโลดเจ้ามีหยังเจ้ากะเว้าหรือสิไปปัดซุ่มหรือบ้านเมืองเป็นหยัง
ที่เว้าอยู่เดี๋ยวนี้นั่น คอยหมายถึงว่าบ้านเฮาเมืองเฮามันบ่สมควรสิมีขอทานมารบกวนคอยเป็นผู้เบิ่งแย่งในหมู่บ้านเฮานี่คอยอยากอายบ้านเพิ่น
เฒ่าของจังสีบ้านเมืองคนมันเกิดมามันก็ต้องมีถูกมีจนคนมันบ่คือกันได้เฒ่าบุญ
โอ้ยบ่ได้ยินบ่เนาะนโยบายเขาบอกว่าต่อไปประเทศไทยจะไม่มีคนจน
โอ้ยกะจักเสียข่อยว่าจังไดเนาะเฒ่า
เพราะว่าต่อไปนี้คนจนมันจะตายหมดเหลือแต่คนรวย
โอ้
<laughs> บักกำพร้าบักกำพร้ามันมาขอคู่มือหลายจนคอยขี้เดียดมันนี่เดี๋ยวนี้
อย่าไปขี้เดียดเขาขันมีหน่อยมีหลายกะท่านมันแน่บักกำพร้านั่นเฒ่ามันกะคนคือกัน
กะคนอยู่ละมันขอดูหลายคอยก็โอ้ยรำคาญ เฮ้ยมักมันหลายกับไปอยู่น้ำมันรถ
โอ้ยสั่งมาอกใจหลาย
เอา
นายถบุญบ่สมสื่อบ่สมคนเขาเลือสื่อว่าบุญนออีพอ
เฮ้ยบุญคักละนอนหลาน
บัดว่าฉันนั่นนอซื้อว่าแพงไผมาขอก็ให้ได้เพราะใจนั่นตั้งต่อบุญ
โอ้ยมันก็ให้แล้วเงินคอยเป็นผู้ขอหามาเจ้าได้เมื่อยยังมีแต่ป้อนป้อนให้เขาได้หนาได้ตาผู้เมื่อยแม่นข่อยพี่เป็นผู้หาน่ะ
ก็หากว่าอยู่ ข่อยทำบุญจังสั่นละจังว่าข่อยได้ผัวซื้อว่าบุญ
<laughs> เอาเอาจังซี่ซะเถ่าเอ้ย
เท่าเอ้ยให้สมคนได้ซาเจ้านั่นซื้อว่าผู้ใหญ่บุญ
ฮะ เออบุญแท้ละ
ให้ลงทุนสละต่อไปผู้ขอเจ้า อย่าใจเหงาใจเบื่อให้ท่านไปเอาบุญต่อเด้อเท่าเด้อ ให้เมียนี่ได้ขอ ให้ผัวท่านต่อไว้ ให้สมเจ้า เสือว่าบุญ เด้อคนโอ้ยโอ้ยเท่าบุญเออ คันเมียเว้าแน่เรื่องการเรื่องท่านอวยหลังใส่เป็นไง
อวยตัว
ก็บ่อ่อนซ่อนคือกัน
แต่บัดข่อยเว้าเรื่องขี้ที่เจ้าก็ยังอวยใส่ข่อยไหม
อยากเว้าหยังเจ้าก็เว้าซะอยากขึ้นหยังเจ้าก็ขึ้นซะ
อย่าว่าอย่าว่า คนแห่งเมาข้างเลย
เอา เจ้าเมาอีหลีตีเท่าให้คอยดมมึงรู้มันมีกินหน่อยหรือกินหลาย ว้าย ทั้งสี่สิบทั้งแปด เก้าห้าแปดห้าโอ้ยข่อยละเหม็นเหล่าน้ำเจ้าโอ้ยโอ้ย
อีแปนก็จักไปตายใช่เดี๋ยวนี้
ท่านล่างหน้าล่างตาเอา
อีแปนเอ้ย
ที่ไปยากน้ำมันหยัง
เออ
มันน้ำปานะเอาไม้กูถอนจังมัดมึงก่อนนะ
ว้
มึงอยู่ใส่เดี๋ยว
ห่วย
าย
นี้
จะมาจมแต่เสาเตียแซวแต่พอ เป็นหยังกระดอกกระเดียแต่หูบ่ว่าคนไปวัดไปว่า
นั่น
ตื่นเช้าขึ้นมาก็จมจมจมแล้วก็อยากสิแตก
มึงไปหาชี้แจงหยังไปหยังวัดว่าไปหยังก็รอก็
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้ามไปถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวย น้ำหนักดี ประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ ใบหนา ต้นใหญ่ แล้วก็รากแข็งแรงนะครับ ดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ
โอ้ย้
โอ เนาะเอานี่น้ำปะนานั่นสิแตกลงไปให้มันคุ้งข้อโลด
เอ้
เกี้ยว
มันเมาค้าง
แปนมันก็ยังหูจักไปวัดไปว่า
อือ
เจ้าก็ยังหูจักไปวัดไปว่าไปทำบุญต่อบุญแม่นบ่ลูก
แม่นล่ะแม่
อันพ่อเจ้าบ่สมว่าเป็นผู้ใหญ่บุญเป็นจัง
เว้ย
เป็นหยังอีกบาทนี่
ไดเฒ่า โอ้ย
แน่
มึงเอาน้ำยังมากูกิน
แม่นหยัง
อ้าวกะน้ำปะนาฉันตัวพอ
มาน้าแม่มึงยังมันก็กินหินหินอย่างนี้
ห้วย
แงบแงบ
ว่าแม่นฉันตักพิษหายบ่มือขึ้นฉันปวดแห้งฉันก็โดแม่มันลงหาย
อีปอบมึงไง
สมเพื่อนสมนำนาสมเพื่อน
มันจะให้กูตายตัวนี่กูว่าน้ำปานะว่าแม่น้ำอีงะของมึงอี
สมเพื่อนสมนำนา
สมปืนมันแม่ได้กินเงี้ยวกูนั่น
แฟน เฮ้ยเออ
เท่า
ฮะ
นั่นล่ะความเมาจังใดก็ให้ข่อยขอเจ้าซะเฒ่าเลิกซะเจ้าเป็นผู้นำผู้ใหญ่
โอ้ยเท่าเท่า
บ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำคนพัฒนาบ้านเมืองได้เฒ่าใจดีดิ
อืม แม่นล่ะแม่
เท่าแพงเท่าแพง ฟังไว้เด้อ คอยลงทุนกินมานี่มันเสียภาษีไปเท่าใดแล้ว อีหยังอีกอีหยังอีก
อุ้ยเฒ่า
กูว่าเด้
คุณพ่อเอ๋ยมือนี้เท่ากำผาถือกะลาใบ
กูเลยท่านว่าจะกินข้าวเศร้าซ้ำนี่
เฒ่า
เก่ามาหาขอพ่อได้
เขามาอีกแล้ว
เป็นแต่สร้างบริษัท
เข้า เอามาไว้ทาใส่
เป็นตาสร้างข่อยก็ขอเจ้าไว้สักก่อน
พุง
ว้ายมันคือมาดูแต่
เฮ้ยเรื่องสับหลักหายตัวลูกแบบนี้
กำผ้าผ้าโมมุ่งมาหอดบอนจุดหมาย มาขอดุจนอายเพิ่นนายลายโอ้ยกะพ่อหู แต่ยังอดสาสู่มาขอเพิ่งบุญทาน
ไผ่ท่านมือนี่พิษก็คอยแท้
มาขอนำผู้ใหญ่บ้านยอมใจด้านย้อนว่าหิวโอ้
ข่อยบ่ท่านดอกเฒ่าแล้วแต่เจ้าเจ้าเป็นผัวข่อย
โอ้ โอ้
ว่าจะสับ
ย
เป็นตาขี้เดียดผมมาคู่มือนี่ไหม
ขี้เดียดก็อด
ผู้ใหญ่นั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดบ่หวังดีโปรดเมตตาปานี โอ้โอ้ยโอ้ยผู้ทุกข์จนแน่เด้อทาน
เอาค่อยสิกินข้าวแม่เฒ่า
มีหยังกินสิทานให้แล้วแต่ใจของคุณพ่อ
ค่อยสิ
แม่นทานหยังก็ได้โอ้โห สิเอาให
เอาไปเมียนจังได๋ข่อยสิกินข่อยสิเสื่องเข้าไปใส่
้ แม่น ไฟผม
โอ้
โอ้ยเดินนอ
ข่อยบ่ทันกินข้าวแม่
โอ้ ย โอ้ยนอโอ้ยละนาง
โอ้ยข่อยก็ยอมเจ้า เฒ่าข่อยบ่ทันได้กินข้าวเด้ถ้าออก
จ้าปาก
โอ้ยจะแม่นข่อย
พอผู้ใหญ่ครับ <laughs> พวกผมกับน้องๆมา ขออยู่ขอกินพอผู้ใหญ่ อันแม่ผู้ใหญ่มีอันไหนสิทานให้พวก
อัน
ลูกๆไปอยู่ไปกินแน่นอนครับ
มีหลายแนวอยู่ได้อเหรอลูกอีแปนมันแตงมาหลายแนวอยู่อุ้ยเจ้าบ่เออ
แม่น ลาบงัวขวาไก่หมูก็อีแม่
ตีหลายแนวอยู่ติลูก
โอ้ยขันยังมากแต่ว่าหลายอยู่
หลายคนอยู่หลายแนวแม่กับว่าท่านกินคือกันกินน้ำกันก็ได้
อืมกินนั่นกูข่อยก็ได้
บ่เป็นหยังลูกล่ะ แม่บ่รังเกียจดอก
บ่
บอกก็คือเราทั้งแม่ทั้งลูกกูไป
เอาพี่ปอบนี่สมัครคือ
เอา เดี๋ยวกำพร้ากำพร้า
บักน้อยๆนี่ก็บ่ยากดอกลูกกินน้ำกันก็ได้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อันสูบ่ทำมาหากินอย่างเลยทีเดียวนี้เหรอ
พอ จักใส่ให้ลูกเต้านี่ไปเฮ็ดเฮ็ดหยังกิน แม่นหยังกับบ่มีจากอย่างจากแนวที่ให้ที่สวน ทอฝ่ามือนี่กับบ่มีเด้พอเดี๋ยวนี้
เป็นหยังจังสิบ่มีเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดบ้านจัดสรรเฮ็ดอีหยังให้สูก็คือบ่ไปอยู่
ไปอยู่จังไหนเพิ่นก็ให้เซาให้ซื้อสันตัว
ให้เศร้าให้ซื้อสูก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานในมันนี่มาขอกูกินคู่มือกูผู้หามันก็ลำบาก
เท่า เท่านั่งลงเว้าก็ได้ดอกมันจังเป็นผู้นำคนจังบ่คือคนใจให้เจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านเด้เท่าต้องใจดีคือซื้อบุญเด้เท่า
จักบุ อืม แม่นล่ะ
เจ้าใจให้จนว่าสั้นว่าเส้นจังใด
หากี่ตีกับว่าได้ อืมหันละ
มีหยังกะแบงเขากินน้ำแน่เท่ามื้อนี่
อืม
ให้คอยขอแน่เท่าเท่าเลือตนเขา
เอา อีแผ่น
อืม
เอาไปเก็บ
ไม่
เอาไป
ท่านใหญ่อิ่ม
แม่มึงอย่างนี้
โอ้ย
เท่า
มันได้สิเห็น
พี่ไก่ไม่ไก่ไม่อยากไม่อยากโอ้ย
บ่มีแนวกิน
นะ
โอ้ย
โอ้ยลากง้อหัวใจกูเฮียทิมเบิดระบาด
งานสวนเห็ดว่า
โอ้ยเท่าเฮียทิมหมดแล้ว
ทั้งรอทั้งไงทั้งเงา ทั้งอะไรสิโอ๊ยไม่ใหญ่
เก็บเมี่ยนขึ้นลูกเมี่ยนขึ้น
อืมเก็บสักความเก็บสักความ
เมี่ยนขึ้นลูกหล่ะขันพ่อปั่นพ่อแบงกับปั่นกับแบงเขาแน่ลูก
อืม
เออคัน
ว่ายังสั่นสิอีแม่
ลาคันบ่รังเกียจว่ามันหกมันเฮียกะเจ็บกินซอยกันแต่แม่กับว่าท่านกินเขาดอกลูก
บ่ได้กินเลยกูเอามานี่เบิ่งกันนะอีแตน
เอาเลยสิแม่
กะมา
มึงเอามานี่
โอ้ย
โอ้ยเราจะมา
กูว่าสิกินแซ่บๆอยู่มันเป็นหยังยังมาย่างแถม
สวนจะเนาะ
ก็ยัง
พ่อเขามันเป็นน้ำพวกนี่เหรอ
ห่วย
กินน้ำกันเนี่ย
จ้างกูเดือนละสามร้อยถ้ามันติดใจกูคักเด้อ
รู้อยากหลายมันบ่ มานี่อีนี่ปั้นเขามากันนะ
เขา
อื
กับพ่อแบงกับแบงลูก
ม
อื
แบงหลานเนี่ยเขาก็เป็นคนใน
ม
รู้อยากคักตี
หมู่บ้านคือกันตัวเทา
สิกี่ที่หาที่แตกหยังผุดบ่ประเทศเลยแขนเขาตายนะแม่นอน
แน่นอน โอ้ยเทาอันนี้ เทาวนเทาวน
ตายนะแม่
เจ้าจะเป็นบ้าคักปานนั่นหลายเทา
ไปไหนได้มานี่ มึงอยากหลายมันวะ
โอ้ยเทา
นั่นเบิ้งประเทศ
เทา
มาบอกหัวหน้าไหม
ขันสีท่านคนกับยายจังโอ้ยเทา
โอ้ยเนาะ
เทาเอ้ย
เออเอาเฮ็ดไป
เทิงเป็นน้ำขี้แขวแนวนั้นมันบอดีได้เท่าบุญเอ้ยคันที่ท่านไปนั่นกับท่านดีคือเพิ่นว่าเนี่ยเป็น
เอา เอ้ย เอา
ดูจากท่านกับท่าน
หยัง ทิมคือจังให้หมูให้หมาแท้เท่าบุญคือบ่สมซื้อเจ้าน้ำเข้าซื้อบ่บุญเนาะเท่า
ว่าได้สิแตกเขาว่าได้กิน
เท่า
สูจัดการโลด
พ่อเท่าบุญ
กูจะหนี
โอ้
หนีจัดการเองพวกกูนั่นแหละ
ห่วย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 
เท่าบุญ
เฮ้ย
โอ้ยจักว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านจังไดเนาะจังเป็นจังสั้น
จากบุอีแม่ เราสามารถเป็นผู้จังสี่
โอ้ยล่ะคำแพงเอ้ยเท่ากำพร้า เจ้าผู้น่าสงสารแม่บ่ได้ว่าเจ้าเด้อล่ะเด้ออย่าไปซ่าเพิ่นทอย่ำเพิ่นเมาเป็นผู้ใหญ่บ้านก็จริงอยู่ย่ำเพิ่นเมาก็มีย่ำใจดีก็หักหลายอยู่ดอกละล่ะเด้
แม่นล่ะลูก
อ
แม่นความอีแม่เนาะ
ได้หลายบ่ล่ะลูกแปนเอาให้เมดซะเอาเอาให้เมด
พ่อบ่บูเนาะ
ได้พออิ่มนี่แหละครับแม่
ซะลูก
เอาอีกโลดแม่เห็นมูตูรอเอาไปแบ่งกันกินโลด
แล้วมาบาดนี้แม่แพ่งนี่สั่งมาอกใจแห้ง ก็เลยแข็งน้อยใจไว้ทนไปได้แนมเบิง พอถ้าบุญสร้างเป็นใจบ่ถึงบ่สมคำเสือเจ้าว่าน้ำเขาเสือว่าบุญ
แม่นล่ะอีแม่
เป็นผู้นำก่อให้วุ่นบ่ได้ว่าคำสงสารเท่ากำผ้ามาขอทานพันสร้างเป็นนอแนว นี้ แล้วทำใจดีเด้อล่ะเด้อล่ะเด้อ ทำใจดีเด้อล่ะเจ้าอย่าไปหัวซาผู้ใหญ่บ้านยามเมาสวง กะสิมีได้ยามเราสวง
อย่าไปซ่าเราดอกล่ะ
เว้าขึ้นมาทั้งปวงคำเล็กๆน้อยๆอย่าถือจอย เท่าพ่อบุญ เด้อคำเด้อ โอ้ย คำแพงเอ้ย ล่ะเอ้ยให้เสือแม่แพงเด้อสักมือหนึ่งมูเจ้าสิมีบุญญาวาสนาแม่นพอเท่าบุญท่านให้ท่านบ่พ่อใจบัวเจ้ากะยาวาเด้อล่ะเด้อจังสิบ่เป็นกรรมต่อหน้าพายซอยศาสตร์สิ
ครับแม่
แม่นล่ะลูก
มา ศาสตร์นี่เราเป็นจังสี่เถื่อศาสตร์สิมาผลผลาเรามีเราก็สิใจดีดอกกระดาษแล้ว
อืม
มือนี่สิไปขอทั้งไหนกลับไปอีกซะเด้อแม่สิไปนั่งเบิงเพิ่นเพราะว่าแม่ก็เป็นเมียได้แม่ก็ย่านผัวคือกันอีแปดเด้อมีหยังกับ
ข่อยก็ย่านเงินเดือนลดคือกันแหละอีแม่
มีหยังกับกล้วยสุกอยู่ทั้งนั้นสองเครือกะตัดให้เขาเนี่ยเด้อเด้อล่ะเด้ออย่าไปซ่าเพิ่นเด้อล่ะเด้อแม่สิไปเบิงเล่าก่อนแปน
ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่ผู้ใหญ่
อย่าลืมเด้อ บ่เป็นหยังเด้อลูกหล่าเด้อกล้วยสองเครือเด้อแปนแล้วอีน่ะไปตัดผู้ละเครือเด้อลูก
เจริญเจริญเด้อแม่ผู้ใหญ่เด้
สา ธุให้แม่สมซื่อว่าแม่แพ้
อ
เอา
เฒ่าบน
กลับมาหยังอีกบ่ะ
เจ้าสิไปใสเฒ่าเพิ่นพัฒนาบ้านใดแน่
น่ะ
มันเป็นหยังจังบ่ไป
เอ้าเฒ่า
เอา
คอยว่ามันเจ้าสิไปพัฒนาบ้านเมืองบ่แม่นติเฒ่ามื้อนี่เออเอาบัก
เดี๋ยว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 คอยใจดีแล้วคอยใจดีแล้ว
โอ้ยสาธุ
ใจดีแล้วว่า
ผ้าเอ้ย
เว้าแน่เฒ่าเว้าเว้าโลด
ผ้า
ครับ
เฒ่า
เออบางหันพอขอโทษหลายๆ
น่ะเห็นบ่ย่ามแล้วใจดีกับนี่นั่น
พอเมาเอาจังซี่ซาผ้าเอ้ย
นั่นคือความแม่ว่าดิ
เอาจังไหนพอ
ขันเจ้าอยากทำมาหากินเด้อ ให้เป็นผู้เป็นคนคือเพิ่น
นั่นฟังเด้อลูก
คือเดี๋ยวนี้ท้ายบ้านเฮามีดอนน้อยอยู่เป็นที่ดินสาธารณะเด้อหล่ะเด้อ
เอ
อ๋อ
อสาธุเฒ่าบอกลูกเฒ่านั่น
พอนี่
ย่ามเราใจดีกับ
สิให้เจ้านี่ไปถางเฮ็ดให้ใส่หน้าผ้าน่องผ้านุงทำมาหากินตัวละลูก
อื
เออมันจังบ่ได้หา
นั่น
ม
ขอเพิ่น
เห็นบ่ย่ามเราใจดีกับมีเสื้อแม่โลด
สิมีหม่องอยู่หม่องเศร้าแล้วล่ะอีปอ เว้าอยู่นี่เจ้าสิล่อเขาไปตายฮะ
มัน
แล้วมันใจดีกับมี่
งามก็หาข้อมัน
คนที่ให้
นี่มือนี่ล่ะเจ้าเว้าถือใจข่อยพอเที่ยว เจ้าก็ได้เนาะพอ
ที่นี่
เจ้าก็ดีอยู่เนาะเถ่าเนาะ
เอาจังสิ
ต่อบุญเด้อเถ่าเด้อ
แปนเลย
เออจ้า
หมักจกพอก็เห็นอยู่หน่วยเดียว ไปหามีดหาผ้ามาให้มัน
แม่
ไปทางไงทางสวนเด้อ
ใส่อีแปนอีกแล้วตี
เอาสิให้กูใส่แม่มึงตี
เออลอกกูจะข้าวเด้อลอกข่อยจะข้าวตะกอน
ไปลูกไปนั่นเห็นบอลูกพอยายบุญเราสิไปแตงมีดผ้านาเล็กมูเจ้าไปตัดฟืนตัดฟาดอีก
ไปหาทำมาหากินสันตัว
จังสั้นแล้วลูก
มาขอไทยบ้านให้เมือง
แม่นเถ่าแม่นโอ้ยจะแม่นข่อยดีใจน้ำเจ้านี่ล่ะเถ่าพอบุญต่อบุญไว้เห็นบ่ลูกล่ะนี่บักจกกลับไปคุดไปถากดอนไซก็เถ่าเจ้าบอกกำพร้ามันไป
ดอนน้อยดอนน้อยคอยสิล่อมันไปตาย
เถ่าอันนี้
โอ้ย
มีมีหยังได้ลูก
ให้มันไปเบิดเลยติ อันเนียนเนียนนั่นสิก็เอาไปติ
เอาไปตัวลูกซอยกันหลายคนพอได้ขุดได้กลมันหยังแน่ลูกโอ้ไส้กะมี
สิได้เสียมได้ผ้าได้มีดหมาล่าเล็กนี่แล้ว
อุ้ยไส้กะมี
อันนี้ใหญ่สีแบ่งให้มุโตไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินเด้อลูกเด้อโอ้เบิ่งหน้าแล้วมีแต่ผู้รอๆเด้อนางเด้อเด้อรอๆที่ลา อุ้ย อุ้ย
มันใจดีเนาะ
เอาให้ครบ
อันนี้เสียม
เอาให้มันไปทำมาหากิน
เออเออ
ไส้กะมีถ้ามีหนองน้ำสิได้ใส่กุ้งใส่ปลากินตัวลูก
ครับแม่
อันนั้นฟักมีดอีโต้ใหญ่ ไปถางปลา
เอาเอาจังสันเด้อกับผ้า
ยกกะมี
ครับ
ผ้าน้องผ้านุ่งทำมาหากินเด้อเออคันมีอีหยังเดือดร้อนกะ
มาหาผู้ใหญ่บ้านพ่อใหญ่
บ่ต้องมาหากู
อุ้ย จังสันเด้อหลายย่างเพิ่นใจดีกับมี่เด้อแม่สิพาไปเห็นบ่ตอบุญมันได้บ่แม่สิไปอ่อยแล้วอีกแล้วผมซื้อบุญอีหลีได้ลูกจื้อไว้เด้อกำผ้าเด้อมีเครื่องใส่เครื่องสอยดอกแม่สิไปเบิ่งพอแล้วก่อนเด้อ
แม่แม่เจ้าไปโหลดเด้อข่อยสินำไปส่งเขา
เออไปส่งทาง
จังสิมาเด้อ
เออไปฮอดดอนเด้อลูกเด้อที่พ่อว่า
ไปมึงไปมึงเสียมึงเสียนี่ไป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 
ล่ะ
ครับ
มันคือเป็นตานุตนเป็นตาสงสารชีวิตของเฮาเถลา
สิเฮ็ดจังได๋ล่ะอ้าย เบิ่งเขาดูนี่ เพิ่นกะยำกะไข่เฮากินซะได้เฮาสิกินได้จังได๋บัดนี้นะ
เฮาไปหาขอทานก็หลายบ้านแล้ว บ่เคยมีแบบนี้เลย
ผมก็บ่เคยเห็นคือกันอ้าย
เข้าบวชนำไรเพิ่นก็อุตส่าห์เอา
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึงร้อยลายฉันได้ตั้งร้อยฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ